สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจของพี่ปุ๊กพิมญาดานะคะสำหรับคลิปวันนี้พี่ปุ๊กขอเปลี่ยนจากงานประกันนะคะ มาเป็นการให้ความรู้บ้างนะคะ วันนี้พี่ได้อ่านเกี่ยวกับในเรื่องของการหารากของปัญหานะคะ ว่าปัญหาที่เราเจออยู่ณตอนนี้และเราต้องการที่ต้องและเราต้องการที่จะแก้ไขมันอย่างจริงจังนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราคิดและเรากำลังจะแก้ไขนั่นคือรากของปัญหาที่แท้จริงนะคะ เผอิญว่าพี่เองนะคะ ก็มีปัญหาที่รู้สึกว่าฉันอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ แต่ทำไมฉันเคลียร์ไม่ได้สักทีนะ ฉันแก้ถูกต้องหรือเปล่า พี่ปุ๊กก็พยายามหาคำตอบด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ หาจากไหนหาจากการอ่านหนังสือ หาจาก Facebook หาจาก YouTube หาจากอินเทอร์เน็ต แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะคะ แล้วพี่ก็ได้เจอวิธีการหนึ่งนะคะ แล้วก็มันก็ง่ายนะ ด้วยการ ห้า Why Analysis นะคะ เป็นการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาด้วยการถามซ้ำค่ะ แนวคิดนี้เป็นแนวคิดของชาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นคุณไทอิจิโอโนะนะคะ เป็นบิดาแห่งระบบการผลิตแบบของโตโยต้า โห ตรงกับคอนเซปต์เลยอะเป็นคนขายประกันแล้วได้แนวคิดของโตโยต้าด้วยนะคะ เข้าทางมากนะคะ พี่ปุ๊กก็เลยอ่านว่า เอ้ย มัน มันเป็นยังไงนะคะ การที่เราขึ้นคำถามด้วยคำว่าทำไม ทำไม ทำไมนะคะ มันเป็นคำที่เวลาที่เราถามคำนี้ออกไปอ่ะ มันเป็นคำที่ผู้ฟังอ่ะจะต้องคิดและหาเหตุผลมาตอบในสิ่งที่ถาม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันต้องมีเหตุและผลของสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วเราก็ถามเนี่ยถามซ้ำ ถามซ้ำ ถามซ้ำไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้หาต้นตอของมันที่จริงๆนะคะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ณ เวลาเที่ยงคืนของวันวันหนึ่ง คุณภรรยานั่งรอคุณสามีกลับบ้าน ด้วยความห่วงและโกรธ เพราะติดต่อไม่ได้ ห่วงก็ห่วง โกรธก็โกรธ ทำไมดึกป่านนี้ยังไม่กลับ ก็อารมณ์หงุดหงิดมากเลย ปัญหาคือคุณสามีกลับดึกนะคะ พอสักพักหนึ่ง เสียงลูกบิดดังขึ้น แกลก คุณสามีเปิดประตูเข้ามา ภรรยาถามเลย ทำไมกลับดึก สามีตอบ ก็งานมันไม่เสร็จ ทำไมงานไม่เสร็จ ก็ต้องอยู่เป็นที่ปรึกษาให้น้องมัน ทำไมต้องเป็นที่ปรึกษาให้น้อง ก็เขาเป็นเด็กใหม่ เพิ่งเข้ามา ยังทำงานไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แล้วทำไมยังทำไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ เขายังไม่ได้ผ่านการอบรม ยังไม่รู้วิธีการ แล้วทำไมถึงไม่อบรม ก็หน่วยงานเขายังไม่ได้จัดคอร์สหรือหลักวิชาที่ เด็กใหม่เขาต้องเรียนรู้ เขาถามไปห้าคำถาม สุดท้ายคุณภรรยาบอกว่า งั้นก็ไปจัดอบรมให้มันเรียบร้อยนะไปจัดทำหลักสูตรให้มันถูกต้อง จะได้ไม่ต้องกลับบ้านดึกอีก แล้วกินอะไรมาหรือยังไปอาบน้ำเดี๋ยวจะได้หาอะไรหาหาไว้ให้กิน สามีบอกจ้า คราวหน้าจะไม่กลับดึกแบบนี้แล้วขอบคุณนะครับแล้วก็แอบบอกในใจ วันนี้กูรอดแล้ว อันนี้ก็เป็นเคสเป็น case study นะคะว่าปัญหาของการที่คุณสามีคนเนี้ยกลับบ้านดึก เหตุผลจริงๆก็คือ ก็คือการที่พนักงานใหม่เขายังไม่ได้มีองค์ความรู้มากพอเกี่ยวกับงานที่เขาจะต้องทำหรือรับผิดชอบนะคะแล้วทำให้ พี่ผู้ชายคนนี้จะต้องอยู่เป็นพี่เลี้ยงเขานะคะ พอเขาได้คำตอบแบบนี้ว่าเออก็คือการจัด อบรมหลักสูตรให้กับพนักงานใหม่ที่เข้ามานะเพื่อเขาจะได้มีความรู้แล้วก็ไปทำงานนั้นได้นะคะ เวลาเราได้คำตอบแบบนี้อย่างเคสเนี้ยนะคะเราก็ลองเอา สาเหตุสุดท้ายเนี่ยค่ะ ไปลอง ทำ ไปลองทดลองใช้ก่อนนะคะว่ามันแก้ปัญหา นั้นได้จริงๆหรือเปล่านะคะถ้าสามารถแก้ปัญหานั้นได้นะคะเราก็จัดทำให้เป็นเป็นระบบเป็นมาตรฐานค่ะเก็บเอาไว้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราลอง แก้ปัญหาด้วย วิธีที่เราได้คำตอบแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ที่สุดจริงๆมันยังแก้ไม่ได้ก็แปลว่าคำตอบที่เราได้นะตอนนั้นน่ะมันยังไม่ใช่รากของปัญหาที่แท้จริงเราก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะคือพอพี่ปุ๊กได้ฟังแบบเนี้ย พี่ปุ๊กก็ ก็เอามาปรับใช้กับในเรื่องของงานประกันไม่ใช่ว่าไม่ปรับใช้นะแต่อาจจะแบบไม่ได้ถามแบบ ต่อเนื่องกับปัญหาเดิมๆสักทีเดียวแต่ถามเพื่อแบบอยากจะให้รู้ว่า ปัญหาจริงๆของคุณลูกค้าที่ ที่เขายังลังเลหรือเขายังกังวลน่ะ จริงๆอ่ะเขากังวลเรื่องอะไรนะคะเขากังวลเรื่องอะไร ถ้าเทียบเคียงล่าสุดที่พี่ลองเอามาปรับใช้นะ ก็คืออย่างที่พี่เคยทำคลิปไปครั้งแรกๆเกี่ยวในเรื่องของการตัดสินใจซ่อมชั้นหนึ่งอู่อ่ะ จริงๆมันก็เป็นเป็นเคสที่ มันเป็นเหตุการณ์จริงไงแล้วพี่ก็เอาเนี่ยเอาเรื่อง ห้า Why เอามาใช้อะไรเงี้ยแต่แบบอาจจะแบบอย่างที่บอกค่ะไม่ได้ถามตูมตูมตูม แต่ก็จะถามว่า สิ่งที่เขาต้องการอ่ะเขาต้องการอะไรนะคะแล้วเขามีความกังวลเรื่องอะไร เขาอะต้องการทำประกันชั้นหนึ่งนะคะแต่มีความกังวลคือเขาอะไม่อยากซ่อมอู่ ก็เลยถามว่า แล้วทำไมถึงถึงไม่ถึงกังวลกับการซ่อมอู่เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยใช้บริการอู่เลย แล้วเขาก็ใช้มาตรฐานศูนย์ซ่อมศูนย์มาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นภาพบรรยากาศหรือกระบวนการซ่อมอะไรก็แล้วแต่มันมันเป็นภาพที่สวยงามอยู่แล้วเนาะถ้าใครใช้บริการซ่อมศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วภาพของการซ่อมอู่มันก็จะมีอู่แบบหลายแบบนะคะที่แบบ ที่เราเห็นเห็นมันก็จะแบบโหรถเราทั้งคันนะ จะไปเอาเข้าอู่อ่ะมันก็ต้องมีความคิดมากพอสมควรถูกปะรถเราทั้งคันน่ะต้องเอาไปทิ้งไว้อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความกังวลนะคะเพราะฉะนั้นน่ะวิธีการลดความกังวลของเขาปุ๊บบอกว่าเอางี้พี่ ลดความกังวล พี่อ่ะ ลองไป วิ่งหาอู่ใกล้บ้านพี่ก่อนที่พี่คิดว่ารู้สึกแบบเฮ้ยแม่งใกล้บ้านด้วยหรือแบบอู่ที่พี่แบบ เห็นแล้วแบบอยากเข้าอ่ะอยากใช้บริการที่เนี้ย พี่เข้าไปเลยเข้าไปดูเลยนะคะเข้าไปดูเสร็จปุ๊บพี่ถามมาว่า อู่ที่พี่เลือกไว้อ่ะเขาทำประกันของบริษัทอะไรบ้างนะคะ พี่ไปเลือกมาสัก สองสาม อู่แล้วพี่ก็ถามทุกอู่ว่ารับบริษัทประกันไหนบ้างมันจะค่อยๆแคบลง สิ่งหนึ่งที่ คุณลูกค้าเขาจะสบายใจขึ้นแน่นอนคือเขาได้เห็นอู่ที่เขาเลือกเองว่า ถ้าเอาเข้า เขาก็จะไม่กังวลนะคะเสร็จปุ๊บพอเขาได้ราคาเขาได้ชื่อบริษัทอู่มาเสร็จ เราทำอะไรต่อก็คือ ทำราคา พอทำราคาเสร็จปุ๊บ ในราคาเรทอู่ชั้นหนึ่งก็ส่งให้เขาไป สิ่งที่เขาจะต้องดูต่อไปคืออะไรคะดูความคุ้มครองก็อธิบายเขาฟังพี่ดูความคุ้มครองนะสามบริษัทนี้ต่างกันยังไงพี่ดูเรื่องราคานะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอเขาดูเรื่องราคาเสร็จปุ๊บ ก็ยังมีความลังเลอีกเราก็แบบ พี่มีความกังวลเรื่องอะไรคะ เขาก็บอกว่า จ่ายเบี้ยประกันยังไง เขายังไม่ได้บอกว่าปัญหาของเขาคืออะไรเขาถามว่า มันจ่ายเบี้ยประกันยังไงบ้างนะคะปุ๊กก็บอกว่า ถ้าสมมุติ เอาบริษัทนี้ ชำระเงินสด ถ้าเอาบริษัทนี้สามารถผ่อนได้ เอาบริษัทนี้ตัดบัตรเครดิตได้หรืออะไรเงี้ย ปัญหาที่แท้จริงก็คือพอเราคุยไปลึกๆๆทำให้เขารู้ว่า หนึ่ง เขาไม่สะดวกบัตรเครดิต สองเขาไม่สะดวกในเรื่องของ จ่ายเงินสด เพราะฉะนั้นนะปัญหา สองอย่างที่เรารับรู้กับ เคสนี้ก็คือความกังวลใจในเรื่องของซ่อมอู่ซึ่ง คุณลูกค้าเคสนี้เขาเคลียร์แล้วเพราะเขาได้ไปดูเองด้วยตนเองกับสภาพของอู่ที่ถ้ามีเหตุเขาจะต้องเข้าซ่อม แต่ความกังวลข้อที่สองคือ อยากได้บริษัทประกันนี้นะแต่ขอผ่อนเป็นเงินสด นะคะ นี่คือทำให้เรารู้ปัญหาที่แท้จริงว่าเออมันมีความกังวลอะไรในเคสนี้เนาะแล้วถ้าในปีถัดไป ปัญหาแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินวิธีแก้ไขก็คือ ก็จะต้องมีการทำอะไรคะ เก็บเงินหรือหยอดกระปุกเอาไว้นะคะอีกสามร้อยหกสิบห้าวันข้างหน้า คุณรู้แล้วว่าค่าเบี้ยประกันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะประมาณการได้จากปีนี้ที่คุณจะต้องจ่าย มันก็จะลดปัญหาในเรื่องของการเงิน ที่เราเจอในปีนี้ แต่ปีหน้าคุณจะไม่เจอปัญหานี้แน่นอนนะคะส่วนในเรื่องความกังวลของซ่อมอู่คุณก็จะหมดไปแล้วเพราะว่า ปีนี้คุณได้ เห็นอู่ที่คุณอยากซ่อมแล้วคุณได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศอู่แล้ว ราคาบริษัทประกันหรือบริษัทที่คุณเลือกคุณก็ บริหารจัดการหรือตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นความกังวลเดียวที่ปีหน้าคุณจะต้องเจอ ถ้าคุณไม่วางแผนหรือคุณไม่ป้องกันก็คือ เรื่องการเงินตัวเดียวนะคะ อันนี้คือเรื่องที่พี่ปุ๊ก ขอเอามาแชร์ผ่านคลิปคลิปนี้นะคะว่า เวลาที่เราเจอ ปัญหา นะคะและเราต้องการที่จะแก้ไขมันจริงๆจากรากของปัญหาลองใช้คำถามถามตัวเองซ้ำๆ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องจบที่ห้าคำถามถามไปอีกค่ะถามไปอีกถามไปอีกจนสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นอันนี้แหละแล้วลองเอาไป ทำและไปลองไปแก้ไขดูนะคะว่ามันจะ จบปัญหาที่เราเจอณตอนนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ มันเป็นคำถามที่ อาจจะกวนก็ได้นะไม่ใช่ว่า บางคนคือบางคนไปถามผิดที่ผิดเวลาไงทำไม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  มันอยู่ที่น้ำเสียงแล้วเจตนาของคุณด้วยนะว่าคุณคุณถามในลักษณะไหนคุณไปถามผิดที่ผิดเวลามันก็จะกลายเป็นความกวนนะจ๊ะเพราะฉะนั้น น้ำเสียงและลักษณะการถามนะคะหรือเจตนาคุณก็ต้องคุยกับคนคนที่คุณสนทนาด้วยให้ดีหรือ คุณจะเอามาใช้กับตัวคุณเองก็ได้นะว่าแบบ เออเจอปัญหาเนี้ยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรก็ลอง release ดูนะคะก็ขออนุญาตฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิป